สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็อยู่ในเกม Super Smash นะครับบนเครื่อง WiiU แล้วก็ผมนะครับ OverBoot คิวในวันนี้นะครับก็จะเป็นของ Fox นะครับ ซึ่ง ตอนนี้นะครับก็ไม่มีคนเล่น Tournament นะครับ เราก็จะมาเข้าโหมดฝึกก่อนที่จะเข้าโหมด One on One นะครับผม training ก่อนเลยนะครับ เพราะว่า มีคนเสนอมาว่าOverBoot ช่วยโชว์ท่าจับหน่อยครับท่า grab นะครับโอเค Fox นะครับก็จะมีทั้งหมด8ชุดนะฮะก็มีบางชุดเปลี่ยนสีของตัว Fox นะครับอ้าวโอเคงั้นเรามาดูชุดแรกกันเลยนะฮะ เราจะเข้าโหมดฝึกก่อนนะครับมาดูท่ากันก่อน โอเคมาตอนนี้เราอยู่ในโหมดฝึกนะครับงั้นเรามาดูท่าท้อนก่อนเลยครับ เท่จริงๆ ท่า dash ครับ dash ตีนะครับจะเป็นกระโดดเตะนะครับ ท่าออกไปนะครับต่อมาเป็นท่า jab ครับ jab นี่ได้เรื่อยๆนะครับอารมณ์เหมือน jab ของ Little Mac นะครับคือยิ่งตีก็จะยิ่งถอยหลังนะครับ หน้า A ครับเป็นเตะครับ ลง A ครับก็จะเป็นกวาดล่างครับแล้วขึ้น A ครับก็จะเป็นท่า flip kick นะครับ ต่อมาจะเป็นท่า smash ครับ smash หน้าครับแล้วก็ smash ล่าง แล้วก็ smash บนครับ มาต่อมาจะเป็นท่า B ครับปุ่มพิเศษครับปุ่ม B เฉยเป็นยิงเรื่อยๆครับชื่อว่า Buster นะฮะ หน้า B นะครับก็จะชื่อท่าว่า Fox Illusion นะครับก็เอาไว้ใช้ Recover กับสู่ stage นะครับแล้วก็ลง B ครับจะชื่อท่าว่า Reflector ครับเอาไว้สะท้อนท่า Projectile ทั้งหลายนะครับลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นท่าขึ้น B ครับคือท่าไฟ Fox นะครับก็จะสามารถ Recover ขึ้นกับสู่ stage ได้ดีที่สุดเลยท่า Air ครับกระโดด A ครับก็จะเตะเฉยๆครับถ้าเกิดเป็นกระโดดหน้า A นะครับก็จะหมุนเตะเรื่อยๆครับเป็นหลายๆฮิตต่อมาก็จะเป็นหลัง A ครับกระโดดลง A ครับก็จะเป็นการเตะรัวๆนะครับต่อมาก็เป็นท่าขึ้น A ครับต่อมานะครับก็จะเป็นท่าจับครับ นี่ครับกด A เฉยๆครับจะเป็นแทงเข่าเรื่อยๆครับ แล้วก็ถ้าเกิดกดไปที่ทุ่มไปข้างหน้านะครับก็จะชกไปข้างหน้าครับ แล้วก็ข้างหลังครับเหวี่ยงไปข้างหลังก็ยิงปืนซ้ำอีกทีหนึ่งครับ ถ้าเกิดเป็นข้างล่างนะครับก็จะจับทุ่มลงนะครับแล้วก็ยิงกระสุนเล็กๆ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นทุ่มขึ้นนะครับก็จะจับทุ่มขึ้นนะฮะแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปข้างบนครับแล้วก็ยิงซ้ำโอเค เราก็หมดการรีวิวท่าแล้วนะฮะก็มาเจอกันในโหมดออนไลน์กันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในโหมดออนไลน์นะครับในวันนี้ก็จะมาเล่นแบบ one on one นะครับ ไม่ได้มาเล่นแบบโหมด Tournament นะครับ เนื่องจากว่าเวลานี้ไม่มีคนครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผมเล่น Fox แบบ Tournament นะฮะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นแบบ one on one แทนนะครับ ก็จะเล่นประมาณสัก4แมตช์นะครับ เพื่อไม่ให้ยาวเกิน เจอกับชาวอะไรไม่รู้ <laughs> ชื่อ Stunning นะฮะ โอเคครับ โอ้เขาเล่น Bayonetta ครับ เพิ่งเล่นคลิปไปก่อนหน้านี้ครับ ยิง Blaster รัวๆครับ ไม่ขยับเลยว่ะ เตะทีนึงนี้ เฮ้ย combo ฟรีๆเลยว่ะ อ้าว มาแล้วมาแล้ว นี่ Fox Illusion ครับ แดกเข้าไปครับกลับสู่ stage โหโดนต่อเข้าไปครับ โดน Witch Twist ครับ เอ้ย โอ้โห ไฟ Fox ของมันนี่เจ๋งจริงๆครับ ขึ้นบน stage แบบอย่างไกลอะอะไรจะหน้าจะ smash หน้า โอ้โห โดน jab เข้าไปครับ แดกเข้ามาครับเตะเข้าไป ยิงครับ ยิงค่อยๆลอยครับ โอ้โห Witch Time โอ้โห โดน smash บนครับ เขาจะต่อ combo ครับ ไม่ได้ครับ โห ถ้าต่อ combo นี่ชิบหายเลย smash หน้าไปครับ มา รออยู่ ไม่ได้ครับ โอ้โห โดน smash หน้าเข้าไปเต็มๆครับ กลางหลัง อย่างนี้ ยังไงดี นี่เราอุตส่าห์แบบได้ตีฟรีๆนะเนี่ย โอ้โห เขา heel slide มาครับ ขึ้นได้ปะไม่ได้ครับ โอ้โห ถ้าขึ้นได้นี่ปาฏิหาริย์มาก ยิงครับ ยิง โอ้โห โดนสไลด์ครับ combo ป่ะครับ ไม่ได้ครับ jab ครับเตะรัวๆครับ อะไรจะจับไม่ให้จับครับ smash ล่างไปครับ หลบได้ครับ smash บนเหรอ นี่ smash หน้าไปครับเตะไปอีก smash ล่าง jab ครับอ๋อเกือบโดน smash ไปแล้ว ยิงครับ Blaster รัวๆครับ อะไรอะไร Witch Time อะไร นี่แน่อย่า Witch Time รัวๆสิ เรากลัว <laughs> อีนี่ smash ล่างครับ กระเด็นไปไกลมากครับ ยังอยู่ครับ โอ้โหบายโยเนต้า นี่ โอ้โห โดนจับครับเหวี่ยงไปข้างหลังครับ แล้วก็ Fox Illusion เข้ามา นี่ มาจะรออยู่เลย นี่ smash หน้าครับก็กันได้ครับ โอ้โห โดนจับเหวี่ยงไปข้างหลังครับ โอ้โหเกือบโดน spike ครับ นี่สวนด้วย smash หน้าครับ เรียบร้อยครับ โอ้ น่ากลัวเหมือนกันครับเนี่ยบายโยเนต้า <laughs> แต่ดูเหมือนว่าเขายังอยู่ในระดับที่ระดับพอๆกับผมนะ ที่แบบว่ายังไม่รู้ว่าบายโยเนต้านั้นเล่นยังไงให้มันแบบเก่งๆดีๆอะไรอย่างเงี้ย โอเค งั้นเราก็มาต่อในรอบที่2ครับ ดูซิว่าเขาเล่นตัวอะไรนะฮะ ทำไมมันเลือกนานจังวะสงสัยหน้าเขาน่าจะเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวเราตัดกลับมาตอนที่เริ่มเล่นนะฮะ โอเคเขาเริ่มเล่นละ มา เลือกตัวอะไรเอ่ย แกนนอนครับโอ้โหไม่อยากเจอเลย <laughs> เอายืนนิ่งอีกแล้วเอายิงฟรีนะเว้ยเฮ้ยไหลกระแทกหลบได้ครับ นี่ม้วนตัวโลกลับมาครับโอ้โหโดนไหลกระแทกเข้าไป โดนฝ่ามือครับตามด้วยเตะ โอ้โหแม่งอัดไม่กี่ทีเปอร์เซ็นต์เราลดเยอะมากๆครับ นี่แดดตีครับเตะไปเตะอีกทีโอ้โหโดนยันกลับมาไม่ได้คุ้มเลยโอ้โหโดนจับครับ นี่เตะครับตามครับนี่ต่อข้างบนครับเดาะเลย โดนขึ้นบีของเขาครับ เป็นท่าจับนะครับ นี่เตะเข้าไปครับจะต่อไม่ได้ครับหลบได้ โอ้โหโดนฝ่ามือไปเต็มหน้าสแมัชหน้าไปครับมาขึ้นมาแกนนอนสแมัชหน้าอีกทีนึงตายไหมตายครับไม่เหลือครับ โอ้ยต้องระวังครับท่านี้ตายครับอย่างนี้ <laughs> นี่ combo ครับต่อเลยครับนี่เดาะ อะไร เดี๋ยว เนี่ยจะหลังมือเหรอไม่ให้หลังมือ combo ไม่ได้ครับเตะไม่ถึงโอ้โหเขาจะถีบลงครับเมื่อกี้ เกือบไปแล้ว น่ากลัวเหมือนกันครับเนี่ยแกนนอนนี่สแมัชล่างครับยังอยู่อีกเหรอ นี่เตะเข้าไป โอ้โห เสียงดังฟังชัด ช่างเป็นเสียงที่ไพเราะจริงๆเอ้ยแม่งดูดแม่งดูดนี่เตะเข้าไปครับ โดนจับ เขาวิ่งออกมาครับโอ้โหจะยันไม่โดนเขาเราเตะก่อนเขาเตะสกัดเอาไว้ เตะเข้าไปไหลกระแทกหลบได้แจ๊บเข้าไปหลบเตะยันนี่นะสแมัชล่างไหมครับโอ้โห เป็นท่าที่กามิกาเซ่มากๆครับ เป็นท่าจับนะครับแล้วก็ลากเราลงไปด้วยแต่ว่า เขาเหลือชีวิตเดียวนะครับแต่ว่าเรามี2ชีวิตก็คือตายคู่นะครับแต่ว่าผมยังเหลืออยู่ชีวิตหนึ่งผมก็ชนะไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราชีวิตเท่ากันใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราโดนลากลงไปเนี่ยเท่ากับว่าเราแพ้นะครับ เพราะว่าตัวเรานะครับโดนจับใช่ไหมครับแล้วว่าตัวเราเนี่ยอยู่ข้างล่าง ซึ่งจะทำให้เราตายก่อนครับแล้วก็แกนนอนก็จะตายทีหลังก็กลายเป็นว่าแกนนอนเป็นฝ่ายชนะนะครับซึ่งต้องระวังครับตอนที่แบบเหลือแค่1ชีวิตเท่ากัน โอเคคราวนี้มาเปลี่ยนสีกันบ้างครับเป็นสีน้ำตาลนะฮะ ให้ดูเหมือนจิ้งจอกหน่อยจิ้งจอกมันสีอะไรวะ ผมนึกถึงแต่หมาป่า <laughs> เอาดิขึ้นมา สแมัชหน้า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 คูณ3ครับ นี่ไฟฟอกขึ้นมาจะยันเหรอนี่แทงเข่าแทงเข่าชกเข้าไปเต็มหน้า อะไรอะไรอย่าขึ้นมา ลงไป เดี๋ยวนี่ดักไว้ครับเดาถูกด้วยเอาดิอย่าขึ้นมานะ ไฟฟอกขึ้นมาครับ จะศอกอ๋อจะศอกอ๋อ ต่อยเข้าไปไปละทีดีวะ เฮ้ย มันอยู่ได้นานมาก 144% แล้วเว้ยเฮ้ยไปได้แล้วเอาชิบหายโอ้ยเอ๊ะไฟฟอกขึ้นมาโอ้ยเกือบไปแล้ว เดี๋ยว โอ้โหเราจะหน้ามันขึ้นมาอีกครับ โอ้โหหวาดเสียวมาก <laughs> ผมกลัวท่าจับมาโอ้โหโดนศอกเข้าไปเต็มหน้าครับ โอ้โห Fox Illusion โดนดักครับขึ้นมาปุ๊บแม่งโดนเตะเสยขึ้นเลย เอ้ยไปได้แล้วโว้ยอัดเยอะแล้วเตะเข้าไปครับ อะไรนี่เนี่ยสมัยหน้ากันได้โอ้โหโดนฝ่ามือเข้าไป Fox Illusion เกือบโดนไปแล้วนี่เหวี่ยงเข้าไปด้านหลังครับแล้วยิงซ้ำ ขึ้นไม่ได้ครับ โอเค ต้องระวังครับศอกของเขาเนี่ย นี่แทงเข่าเข้าไป นี่ โอ้โหโดนชกเข้าไปเลยครับกระเด็นไปไกลเลยโดนไหล่กระแทกซ้ำครับยังอยู่ครับ 120% จะเตะแล้วไม่สแมัชหน้าไว้หลบได้ฝ่ามือไม่ถึงเตะจับยัน เอานี่แทง เดี๋ยว จะเจาะแกนนอนพลาดครับเขาจับไปฝั่งซ้ายครับถ้าแกนนอนจับพลาดนะครับแล้วก็ล่วงลงไปเนี่ยก็ถือว่า recover ไม่ได้ครับ โอเคโอ้ยแม่งแทงเข่าอย่างมันเลย <laughs> มา อีกรอบนึงนะครับจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ ก็ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วกันเนอะเป็นสีสุดท้าย สีดำๆมืดๆนะครับเท่ดี โอเค รอบสุดท้ายนะฮะเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเลือกเขาจะเปลี่ยนตัวเปล่า เขาเลือกตัวซ้ำมา2ครั้งแล้วอะก็อยากให้เขาเปลี่ยนตัวนะ เตะมันจริงๆฟ็อกเนี่ย <laughs> แจ๊บโคตรรัวเลย โอเคครับมาดูกันครับว่าเขาเล่นตัวอะไรครับ ขอให้เปลี่ยนตัวเถอะเบื่อแกนนอนแล้วอะโอ้เขาเลือกซามัสครับ ดีหน่อยมายิง Buster รัวๆครับนำร่องก่อนเลยโอ้โหยังเหมือนเดิมครับเขายืนนิ่งครับได้เปอร์เซ็นต์ฟรีๆ 21% เตะเข้าไปครับ เตะเข้าไป จับครับแล้ว combo ต่อครับเตะรัวๆครับหน้า A ลงมาอะไรหย่อนระเบิดหรือหย่อนขี้นี่ ไม่ถึงก็เตะเข้าไปแดตีครับ โดนฟาดเข้าไปโอ้โหโดน smash หน้าไปเต็มๆครับเตะซ้ำเข้าไปโอ้โหเตะสวนกลับมา นี่ เดี๋ยว จับไม่โดนครับ อยู่เทิงกันนานมากเตะเข้าไปครับเอ้ย โอ้โหโดน smash หน้าไปเต็มๆครับ เขาหน้าเอครับเป็นปืนไฟ เดี๋ยวเอ้ยโอ้ยท่านั้นมันสามารถชาร์จได้ครับของซามัสนะครับเหมือนกับมิวทูครับชาร์จ Shadow Ball โอ้โหเป็นท่าแล้วก็ สามารถต้องระวังนะครับอย่างหนึ่งก็คือว่า ถ้าจับเขาไกลมากๆครับ แล้วก็สามารถต่อ combo ได้อีกด้วย นี่ smash ล่างเข้าไปครับเต็มๆถ้าจับเขาแบบไกลมากๆครับแถมถ้าจับเขาตีได้อีกด้วยครับ สามารถ นายเอ็ดการ์ดเรา <laughs> เจ็บปวดเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารู้นายจะทำอะไร นี่สะท้อนครับ reflector ครับเรียบร้อยครับเป็นไงล่ะการสะท้อน projectile ที่ดีที่สุดเร็วด้วยเอาดิ เตะเข้าไปครับเตะเข้าไป แทงเข่านี่ชกเข้าไปเตะซ้ำ โอ้โหโดนงัดล่างโอต่อ combo ครับ สามารถยิง missile มาไม่โดนครับ jab เข้าไปเตะเข้าไป smash บนไม่โดนครับเอาดิแลกมาครับเนาะนี่ยันเข้าไป ขึ้นมาโอ้โหโดนกวาดล่างครับ ยิงครับยิง buster ครับเขาจับไม่ถึง ต้องระวังครับโอ้โหโดนจับครับเหวี่ยงเข้าไปครับ combo ต่อไม่ได้เพื่อน smash บนครับไม่ถึงครับเขา smash หน้าก็ไม่โดนครับยิง buster ครับไหลเรื่อยๆครับเปอร์เซ็นต์นี่สะท้อน missile มิสสะท้อนยิงดิเราสะท้อนหมดอ่ะโอ้โหโดนอีก จับครับ combo ไม่ได้ครับ ยันเข้าไปครับ smash บนยังอยู่อีกยังอยู่อีกจะหลอยไม่ได้ครับ เดี๋ยวโอ้โหเตะพลาดครับ ร้อยกว่าแล้ว smash ล่างครับยังอยู่อีก ขึ้นมาสามารถขึ้นมา เอ้ยไม่โดนครับนี่ smash ล่างครับไปอีกฝั่งหนึ่งตามซ้ำไม่ถึงครับไม่โดน อะไรจะยิงอะไรอย่าลืมสิเรามี reflector นะเว้ย ลงมานี่นะ smash หน้าครับเรียบร้อยครับ โอ้โห แม่งเอจาด <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปของ Fox นะฮะก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับชื่นชมทุกท่านนะครับที่ รอ Fox มาโดยตลอดนะครับแบบว่าโอ้ request ตั้งนานกว่าจะได้ ผมปลื้มใจทุกท่านจริงๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Fanpage ผมด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ